เอาไว้ หอมหัวก่อนหอมหัวก่อน
มามีช่วยด้วยไม่ก็ ดีนะสระผมแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อุ๊ย ใครเป็นผู้ชายอ่ะ ไปกันต่อเลยนะคะกับเกมต่อไปที่จะทำ
ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้พี่ๆทีมงานช่วยอ่าน
ใจเย็นๆยายเข้า
เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยว
รักหลอกจึงหลอกเว้ย
ต่อยแม่ง ต่อยแม่งเลย
รักหลอกจึงหลอก พูดไปสิ
หนูเปล่านะเขามาเอง ฉี่เลย
พี่หลอดน่าเศร้ามากเหมือนอยากกินไข่ลูกเดียวกัน
ไม่ได้มีใครนับด้วย
แวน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  สามวิ เดี๋ยวก็ปากแตกอีก
มามี ช่วยด้วย
แหมเสียงเราไม่อยากได้ช่วยเลย
หมอนม่วงเนาะ ขอกลับด้วยได้ไหม
มันนิ่มอ่ะ
ขอกลับ
ทำไมทำไมหมอนมันหอมอ่ะ
ขอกลับด้วยได้ไหมใบหนึ่ง
เอาแล้วเจนแฟนคลับเราจากไหนอ่ะ
ข้างหลังก็ได้เนี่ย
อ๋อ อ่าอันนี้เก็บเอาไว้อันนี้เก็บเอาไว้
มากเลยทุกคนเลยกลับบ้านกันดีๆนะคะ
พี่หนูไม่เห็นเลยอ่ะหนูอยู่ข้างนอกอ่ะ
อะไรนะ
มันหอม มันหอมเลยสระผมมา